วินัยเองอาจจะหลวมไปหน่อยครับสื่อแฉว่าอันเชล็อตติไม่แฮปปี้ทัศนคติของอาร์ดากูแลนะครับ มีรายงานบอกว่าคาร์โล อันเชล็อตติดูเหมือนไม่ค่อยพอใจกับทัศนคติของอาร์ดากูแลช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาจนนำไปสู่กระแสข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของกูแลด้วยเหมือนกันกับมาดริด รายงานข่าวล่าสุดจากเรเรโบครับบอกว่ากูแลเนี่ยยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควรและในเกมที่มาดริดเอาชนะจิโรนากองกลางดาวรุ่งวัย 19 ปีอย่างกูแลเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานเป็นนัดที่ 5 ติดต่อกัน เมื่อถูกถามถึงสถานการณ์ของกูแลหลังเกมอันเชล็อตติตอบด้วยน้ำเสียงแข็งๆบอกว่า เขาพร้อมลงเล่นพร้อมสีหน้าที่ดูเคร่งเครียด รายงานก็บอกนะครับบอกว่ากูแลเริ่มหลุดจากแผนงานของคาร์โล อันเชล็อตติเนื่องจากทีมสตาฟของมาดริดตั้งคำถามถึงวินัยในเกมรับและความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมของกูแลครับ แม้กูแลจะยังถูกมองว่าเป็นแข้งพรสวรรค์ระดับเจเนเรชั่นของสโมสรและเป็นหนึ่งในแผนงานระยะยาวของเรอัลมาดริด แต่จนถึงตอนนี้บทบาทของเขาในทีมชุดขาวเนี่ยยังไม่ได้พัฒนาไปไกลอย่างที่แฟนบอลคาดหวังนะครับ ฤดูกาลนี้หลายคนหวังว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักแต่จนถึงตอนนี้ผลงานของกูแลเพลย์เมเกอร์ชาวตุรกียังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับปัญหาเริ่มชัดเจนขึ้นหลังเกมที่เขาเนี่ยได้ลงเล่นในศึกโกปาเดเรพบเลกาเนสซึ่งทีมงานวิเคราะห์พบว่าเขามีปัญหาเรื่องการตัดสินใจการรักษาวินัยแท็กติกและเกมเพรสซิ่งซึ่งเป็นจุดที่ทีมสตาฟของมาดริดกังวลมากๆครับ นอกจากนี้รายงานยังบอกว่าอันเชล็อตติไม่พอใจกับความทุ่มเทของกูแลในเกมรับระหว่างการฝึกซ้อมด้วยเหมือนกัน แม้ว่าเทคนิคของเขาจะยอดเยี่ยมแต่ทางอันเช่เองต้องการให้กูแลเนี่ยใส่ใจกับการเล่นเกมรับมากขึ้นเนื่องจากอันเช่มักให้ความสำคัญกับวินัยในเกมรับมากกว่าความสามารถเฉพาะตัวในเกมรุก แม้ว่าช่วงหลังมานี้กูแลจะพยายามปรับตัวและมีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้นแต่พัฒนาการของเขายังคงไม่สม่ำเสมอโดยปีนี้เขาเพิ่งได้ลงเล่นไปเพียงแค่291นาทีเท่านั้น สัปดาห์นี้กูแลครับจะต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองในการฝึกซ้อมเพื่อโน้มน้าวให้อันเช่เชื่อใจเขาก่อนที่ทีมจะมีโปรแกรมสำคัญ2นัดได้แก่รอบรองชนะเลิศโกปาเดเรนัดแรกกับเรอัลโซเซดัดในวันพุธนี้และเกมไปเยือนเรอัลเบติสในวันเสาร์ที่1มีนาคมนะครับผม ก็รอดูได้นะครับสำหรับอาร์ดากูแลวินัยอาจจะหลวมไป อันเช่ไม่ค่อยปลื้มนะทัศนคติของกูแลในการเล่นเกมรับนะฮะแล้วก็วิธีการฝึกซ้อมในช่วงนี้ รอดูได้เลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ